ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee
การนิเย่ไลท์คอมพลีทบูสเตอร์เซรั่ม ลอรีเอะซอฟต์แอนด์เซฟ
บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด โอ้โห พี่รัน อะไรครับพี่
คืออะไรคะ
คืออะไรครับพี่รัน
คุณรัน
นักเลงเหลือเกินนักเลงเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่คุณทำอย่างนี้หน้าเวทีปริ๊กเนี่ยมันหมายความว่าไงเหตุผลของคุณ
ผมได้ข่าวว่าคนของผมไม่คุยกับใครไม่รู้ฮะ
ฮะ
ได้ข่าวมาเมื่อกี้นี้นะฮะ
ไปคุยกับใครมา
โอ้แล้วคนของพี่คือใครครับ
ผมคิดว่าเขารู้ตัวฮะ เดี๋ยวไว้ตอนเลือกคู่แล้วกันนะ
รอบที่แล้วคุณเลือกใคร เป็นลูกคู่
นี่นะครับเนี่ยนะคนเนี้ยที่ไปคุยกับใครอยู่เนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อเรื่องของเรื่อง หือปุ๋ย
เอาไม่พอใจก่อนแล้วกันนะฮะ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเท่าไหร่ครับผม
มีหน้าออกมาถึงยิงเลยอ่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูสวยมากเลยนะคะ
ปุ๋ยครับปุ๋ย มันเป็นการแสดงครับการแสดง
เอาเป็นว่าเราคุยกันเรื่องการประกวดร้องเพลงคราวนี้เลือกเพลงมาโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเค ลูกคู่ล่ะ ใครล่ะ เลือกเลย
คงจะรู้ตัวดีฮะ
เลือกเลยค่ะ
ยังไม่ออกมาอีก
เฮ้ยไม่ได้แล้วนะมีครู
โอ้โห
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวไม่มั่นใจด้วยหลบหลังเสาก่อน
ออกมาเนี่ย
โหดด้วยเฮ้ย เอ๊ะสายโหดอ่ะ สายโหดสายโหดเขาอะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
พวกเราไปให้ผัวเมียเขาเคลียร์กันเลย
ขออนุญาตนะคะ ตัวเองผูกผ้าสามสีที่หัวบนอะไรมาหรือเปล่าคะ
คิดเรื่องเธอเนี่ยคิดเรื่องเธอจนปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
เอามาพันหัว
ใช่ว่าจะทำยังไงดีเนี่ย
ตัดสินด้วย
นักร้องประกวดท่านต่อไปเลยดีกว่าครับผม
ขอบคุณครับ ซึ่งมันเข้ากับเพลงนี้ฮะเพลงต่อไปที่ใช้ประกวดครับใจนางเหมือนทางรถครับผม
เสียงมาเสียงมา
ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดเหลือจากคันเน เจ็บปวดใจจังช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมรักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ในหนอนางใจพี่นี้เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนลั่นเลี้ยวตะบึงคงไม่ถึงปลายทาง วิ่งบ นถนนใจของนางแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงพลิกงายท้องความไป ด้วยใจ ผู้หญิงเร่รวนหญิงใดแม้นใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้นจวนสิ้นลม ไม่ขอห่างขอถอดดวงใจมอบไว้ทุกอย่าง แนบตาจวบสิ้นลมปราณ ขอบคุณมากครับ
ใส่แว่นกันด้วยใครอ่ะ เดี๋ยวเรียกก่อน
เธอไม่ต้องมายุ่ง ถ้าใจเธอไม่ตรงผมก็ไม่ทน
เดี๋ยว
ไอ้รันธรรมชาติ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงที่เองเอาขึ้นมานั้นเขาเป็นใคร รู้ไหมถ้ามึงอยากจะคบอยากจะกินน้ำใต้ศอกก็เชิญ
เดี๋ยว
ตอบให้ชัดๆว่าก่อนคุณพี่บะเนี่ยคือใคร
พี่รันค่ะ
ผมเอาของผมคืน
ง้อเท่าไหร่ก็ไม่หายถึงว่ามีเมียใหม่นี่เอง
คือปุ๋ยที่รันอยากจะบอกว่าถ้าปุ๋ยใจไม่ตรงก็ไม่ทนต่อไปเท่านั้นเอง สำหรับคนนี้คือ
อะไรคะรัน
ก็บอกไปแล้วเนาะ คือคนของเรา
ตามนั้นนี่เราจะบอกเดี๋ยวเราจะขยายความให้ทุกอย่างเนี่ยคุณรันเขาได้เตรียมมาให้มันเป็น story ให้มันเป็นเรื่องราว นี่คือเขาคิดไว้แบบนี้แล้วเขาก็อินกับเรื่องนั้นจนเราแบบตอนแรกเราก็แบบตกใจเหมือนกัน
คาดไม่ถึง
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับพ่อไวพจน์ต้องวิจารณ์แล้วครับ
เขาแสดงเป็นเรื่องเป็นราวดี
ใช่
ค่ะพ่อ
แต่อยากจะถามว่า เธอเป็นใครอะลูก
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สงสัยอยู่
แนะนำหน่อยค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้
มาจากไหน
ค่ะ ตอนนี้เราคืออยู่ในกลุ่มแม่ๆกลุ่มนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วคือพอดีพี่รันก็ช่วยเราช่วยกันเนาะช่วยกันทำงาน
อ๋อแสดงว่าไอ้บ้าเนี่ยมันไปเตรียมไว้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
คุณรัน
คุณรันไปเตรียมไว้
ใช่ค่ะ
โอ้หนูก็กล้าแสดงออกเนาะ วันนี้รันทำได้ดีแหมมีร้องมีการนะลูกเล่นนะใจนางมันทางรถ อาจารย์ชัยชนะเขาร้องใจนางมันดังทางรถ แต่ไม่เป็นไรไม่ผิดกติกาลูกถือว่าเป็นลูกเล่นของลูก วันนี้เราทำได้ดีนะ มีอนาคต
เฮ้ย ของเขา
พี่สามารถครับ
ดึกแล้วพ่อชักเริ่ม
อันนี้ผิดจริง
โดยรวมขอให้
โชคดี
ขอโทษสามารถ
พี่อ๋องเป็นยังไงบ้างคะดูแล้ว
ก็ยังเป็นรันธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมนะคะ entertain ได้สนุกสนานหน้าเวทีตามแบบฉบับที่ตัวเองเป็นอยู่เขาเรียกว่าไม่ทิ้งลาย ถือว่าดีค่ะชอบค่ะ
พี่สามารถครับ
พี่รันครับฟังทางนี้ครับ อินอะไรตรงนู้นนักหนาฮะ
ยังนึกว่ายังไม่จบเพลง
อาจารย์ไอ้ทางโน้นนะคุณรันเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ทางนี้ของจริงนะมัน
นั่นน่ะดิ ไปได้น้องเข้ามาจากทางโน้น โอเค ทำได้ดีฮะสร้าง story ได้ smooth นะครับมีการ adapt ไอ้ลูกทุ่งกับร็อกเนี่ยให้มันไปเข้าด้วยกันเนาะก็ถือว่าทำได้ดีมีอนาคตครับ
คุณรันอยากจะฝากอะไร
ฝากไว้สักหน่อยครับ
คุณผู้ชมหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับไม่รู้จะพูดอะไรนะขอบคุณมากที่สุดครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ
ติดต่องานได้ที่ไหนอะไรยังไง
ติดต่องานได้คือ 0851905454 ครับรันธรรมชาติครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณตัวเองด้วยนะ
ครับผม
นะคะ
และตอนนี้
ต่อครับ
ครับผมตอนนี้นะครับเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของประกันมาฝากครับจากบริษัท TQM Insurance Broker ครับผมไปชมครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ฝนเริ่มจะตกครับย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำๆฤดูแห่งการเพาะปลูกก็เริ่มมาถึงแน่นอนฮะพอฝนมาก็จะมาพร้อมกับพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกบ้างทำความเสียหายหลังคาเฟอร์นิเจอร์บ้านเรือนหรือรวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเราจะทำประกันนั้นได้หรือไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท TQM Insurance Broker คุณวรวรรณเมืองรักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีไหมครับการทำประกันที่มันป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาตินี่มีไหมครับ
มีค่ะนะคะจะเป็นความคุ้มครองภายใต้ประกันอัคคีภัยบ้านอยู่อาศัยนะคะถึงแม้ว่าชื่อจะเป็นอัคคีภัยนะคะแต่ก็ไม่ใช่คุ้มครองเฉพาะไฟไหม้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
มีคุ้มครองอะไรบ้างครับ
ก็ขอแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆเลยนะคะก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นภัยจากไฟไหม้ภัยจากการระเบิดนะคะแล้วก็ภัยเนื่องจากน้ำค่ะ
เช่
นไฟไหม้นะคะถ้าเป็นกรณีในบ้านก็เช่นไฟฟ้าลัดวงจรเกิดการไฟไหม้แล้วทำให้ลุกลามไปทรัพย์สินของเราเสียหายซึ่งถ้าเราควบคุมไม่ทันเนี่ยก็อาจจะทำให้บ้านไหม้ทั้งหลังได้เลยอันนี้ประกันก็คุ้มครองเหมือนกัน
ทีวีผมช็อตไฟไหม้
ค่ะ
นี้เบิกได้ไหม
โดยปกติอะค่ะกรมธรรม์จะคุ้มครองทรัพย์สินถูกไฟไหม้ลุกลามอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นทีวีตัวนี้ไม่คุ้มครองค่ะ ส่วนไฟไหม้นอกบ้านกรณีเผาป่าแล้วบ้านเราเกิดความเสียหายอันนี้ประกันก็คุ้มครองเหมือนกัน
มีกรณีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เสียหายจากการระเบิดนะคะเช่นเวลาเราทำกับข้าวบางทีแก๊สระเบิดขึ้นมาประกันก็คุ้มครองนะคะการระเบิดนอกบ้านกรณีเช่นพลุระเบิดที่สุพรรณนะคะอันนั้นถ้าเกิดพลุระเบิดนอกบ้านแล้วมาส่งผลกระทบให้บ้านเราเกิดความเสียหายก็เคลมได้ค่ะ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ
ท่อน้ำตันน้ำรั่วนะคะหรือแม้แต่ฝนตกลงมา หลังคาซึมทำให้ฝ้าเพดานเราพังทรัพย์สินของเราพังในบ้านนะคะก็คุ้มครองเหมือนกัน
เดี๋ยวฝนตกหลังคารั่วมาโดนฝ้าอันนี้เบิกได้ด้วยเหรอ
ค่ะ เบิกได้ค่ะ
แล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกเช่นคนที่อยู่บ้านริมถนน
ตัวนี้น่าสนใจมากค่ะสำหรับท่านที่บ้านอยู่ริมถนนนะคะเขาจะมีประกันภัยเกี่ยวกับการเฉี่ยวชนของยานพาหนะคนอื่นเหตุการณ์นี้เจอบ่อยค่ะ
แล้วพวกภัยธรรมชาตินะฮะอย่างที่ผมบอกแต่แรก
อันนี้ก็คือภัยกลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็คือภัยจากธรรมชาตินะคะก็จะรวมถึงน้ำท่วมพายุลูกเห็บแผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์สึนามิก็คุ้มครองเหมือนกันค่ะ
โอ้โห คุ้มเลย
คุ้มค่ะ
ถ้าสนใจซื้อได้อย่างไรครับ
สามารถโทรเข้ามาซื้อได้ที่เบอร์ 1737 ได้เลยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ที่คุ้มครองดูแลบ้านนะคะแล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยจากไฟไหม้ภัยจากการระเบิดภัยจากน้ำหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติรวมถึงภัยจากการเฉี่ยวชนบ้านที่เกิดจากยานพาหนะเบี้ยประกันเพียงแค่ 1,800 บาทต่อปี
โทรไปที่ 1737 นะฮะในระหว่างที่เราพูดคุยนี่ก็มี QR code ขึ้นอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ชุมทางดาวทอง